โอ้โห นี่เห็นไหมเทวดาเทวดามาโปรด <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่งอยู่ดีๆมันมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นู่น นู่น <laughs> คนเก็บเขามีความสุขมากด้วยค่ะ เพราะว่า <laughs> เป็นชอบกินสะเดาชอบกินหน่อไม้ค่ะ ชอบกินเห็ด เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกเลยเน้นปลูกของที่มันกินได้ ที่เราชอบก่อน นี่เขาเรียกเหลือกินขายนะคะ มาเด้อเก็บสะเดาค่ะ มาเด้อแม่เอาบองปะโอน วันนี้ พามาเก็บสะเดานะคะ เดี๋ยวจะสอนภาษาขแมรด้วยเด้อขแมรศรีสะเกษ โมเดอร์แม่เอาบองปะโอนเบสะเดา อันนี้สะเดาทวายขาวผ่องนะคะ ดูผลงาน มีแต่สวยๆ ได้เยอะ ได้เต็มแล้ว นี่ค่ะ ดูนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งกิ่งไม่ได้ทำร่องดูอะไรเลยนะคะ หมดฝนก็คือเธอก็แทงช่อมาเลย สวยมากเนี่ยค่ะ เขาจะออกตามเนี่ย นี่คือสะเดาขาวผ่องนะคะ มีลูกค้าถามว่าอยากได้ยอดแดงเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนี่ก็น่าจะยอดแดงหรือเปล่านะคะ ก็สีแดงๆอยู่ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่สวยมากเนี่ย จริงๆเดินที่สุรินทร์นะคะเขาก็ขายแพงมาก แต่เนี่ยสวนเราอยู่ศรีสะเกษเนาะ กันทรลักษ์แม่ไปส่งแม่ค้านะคะ เพราะเราส่งตลาดอยู่แล้วเมื่อวานก็ไม่ได้ส่งแพงนะคะ โลละ90 100แค่นั้นเอง90 ถึง 100 บาทเนี่ย ตามวันแล้วแต่วันนะคะ สวยมาก เนี่ยพุ่มนี้กำลังช่อนี้กำลังกินนะคะ เนี่ย กำลังสวยเนี่ย ตุมๆใบอ่อนๆงามอ่อนซ้อนด้วยพี่น้องมาก เดี๋ยวให้ดูนี่ เต็ม นะคะ อายุ3 ปีแล้วนะคะ ต้นสะเดาเนี้ย ปีนี้เนี่ยเต็มที่เลย ปีที่แล้วก็นี่ค่ะ มีไม่เยอะ นี่ค่ะเขาจะออกตามยอดใบปลายเนี่ย หักเลย มีความสุขหลาย ถ้าไปนั่งขายตลาดนี่คือได้เยอะนะคะ แต่เราขายส่งเลยค่ะ ไปส่งตลาดเย็นๆ ออนซอน ปีหน้านี่น่าจะเต็มที่นะคะ แต่งกิ่งเลยต้นนี้ กิ่งไหนใหญ่ก็ใหญ่นะคะ กิ่งไหนที่เล็กๆก็ ออกมาเหมือนกัน แต่ถ้าเราตัดแล้ว มันจะไม่ได้หมดนะคะ ยิ่งตัดก็ข้างกิ่งข้างล่างเนี่ยเขาก็จะออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าช่วงที่สะเดาบ้านเราออก เขาก็ยังออกเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้อดีของเราก็คือเราได้ขายก่อน มาเป็นเรื่อยๆนี่ค่ะ สบายแท้ ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ อยู่ในร่ม บางครั้งเราก็ เลือกปลูกในสิ่งที่ตัวเองเหมาะกับตัวเองนะคะ ปลูกทิ้งไว้ ทำงานด้วย เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเก็บขายได้นะคะ สบายเลย ออนซอนแห้งด้วยค่ะ อันนี้เริ่มบานนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังกินได้เพราะว่าข้างบนตุ่มๆก็สวยดี โน่โยน นี่ ปีนี้ก็ได้จำหน่ายกิ่งตอนอยู่นะคะ ประมาณ 50-60 กิ่ง ขายกิ่งละ100ตอนนี้แบบ ตอนอลังการนะคะ ตอนจนส่งลูกค้าแล้วเขายกเลิกค่ะ เพราะว่าค่าส่งมันหนัก <laughs> กิ่งมันใหญ่เกิน แต่ลูกค้าบางท่านเขาก็พอใจมากนะคะ จนสั่งแล้วสั่งอีกว่ากิ่งสวยมาก เพราะเราตัดตอนกิ่งแบบเริ่ม ปีนี้นะคะ จะให้สั่งจองข้ามปีเลยเนาะถ้าใครอยากได้กิ่งนะคะ เราขายราคาเดียวนี่แหละค่ะ กิ่งตอนกิ่งละ100ไปเลยกิ่งใหญ่ๆไม่ใช่กิ่งเล็กๆเด้อ เล็กๆนี่ชดาไม่ทำนะคะ ต้องคุณภาพเนาะ
แล้วใครจะมาเลี้ยงเขาตาไม่เลี้ยงเลยต้องติดตกหัวแตก
มีความสุข มีความสุขของการทำเกษตรก็คือตอนได้เก็บนี่แหละค่ะ ได้เก็บผลผลิต นี่ค่ะ โอ้โห นี่เห็นไหมเทวดามาโปรด <laughs> ไม่ใช่นางอยู่ดีๆมันมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นู่น นู่น <laughs> คนเก็บเขามีความสุขมากด้วยค่ะ เพราะว่า <laughs> เป็นชอบกินสะเดาชอบกินหน่อไม้ค่ะ ชอบกินเห็ด เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกเลยเน้นปลูกของที่มันกินได้ ที่เราชอบก่อน นี่เขาเรียกเหลือกินขายนะคะ แต่ปีนี้ว่าจะลงอีกค่ะเนี่ย ป่าหญ้าเนี่ย จะลงสะเดาอีกสัก20ต้น ให้มีสะเดาสักสวนนี้สัก30ต้นก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ต้นหนึ่งก็หลายบาทแล้วด้วยค่ะ <laughs> มีความสุขหลาย นี่ค่ะ ออนซอนเด้อจะให้ดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ อยากให้ทุกคนปลูกของที่มันกินได้ แล้วก็ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือต้องให้สุขภาพเราดีด้วยคือปลอดสารเนาะเนี่ยก็เลยเลือกนี่แหละสะเดาอะไม่มีอะไรกินสะเดาได้เด้อพี่น้อง แมลงก็กินไม่ได้นะคะ เพราะสะเดาเป็นยาฆ่าแมลงงั้นเราเลี่ยงเราก็ต้องปลูกสะเดาอีกละค่ะ แถวนี้เขาก็ปลูกยางพาราปลูกผลไม้ทุเรียนนะคะ เราก็ถ้าพอมีพื้นที่จัดสรรได้เราก็เอาพื้นที่มาปลูกพวกนี้บ้างเนาะ จะได้แบบ นี่ จะได้ขาย จะได้เปลี่ยนหลายๆอย่างปลูกหลายๆอย่าง แต่ทุเรียนก็ปลูกแต่ปลูกไม่เยอะนะคะปลูกพอกิน โอเควันนี้พามาเก็บสะเดาเนี่ยได้เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยจะเก็บเรื่อยๆเนี่ย ได้เต็มแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายวันเดี๋ยวจะดูว่าวันนี้จะได้สักกี่ตะกร้าดี โอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ